สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการฟันธงกับผมจอมเพชรประดับครับหลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีการวินิจฉัยการเลือกตั้งทั่วไป 2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาว่าเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญนั้นทำให้การเคลื่อนไหวทางการเมืองของสองขั้วใหญ่ก็คือนปช.และกปปส.นั้นเรียกได้ว่าประกาศลั่นกลองรบกันทั้งสองฝ่ายนะครับทางกปปส.เองก็รณรงค์ในการที่จะขัดขวางหรือว่าคัดค้านการเลือกตั้งในทุกวิถีทางเพราะเห็นว่า ถ้าจะไม่ปฏิรูปการเลือกตั้งไม่ปฏิรูปการเมืองก่อนการเลือกตั้งก็จะยังคงขัดขวางแบบนี้เรื่อยไปนะครับในขณะที่กปปส.ก็จะมีการชุมนุมใหญ่ 29 มีนาคมนี้ด้วยเช่นเดียวกันในขณะที่นปช.นะครับแนวร่วมต่อต้านแนวร่วมประชาชนต่อต้านเผด็จการนั้นก็ มีการออกมาเคลื่อนไหวเหมือนกันนะครับแล้วก็ประกาศว่า 5 เมษายนนี้ก็จะเป็นการชุมนุมใหญ่ของนปช.นะครับซึ่งนปช.ก็เชื่อว่านะครับการที่มีการรวมตัวกันไม่ว่าจะเป็นกปปส.องค์กรอิสระพรรคประชาธิปัตย์หรือว่าสวบางกลุ่มนั้นก็มีเป้าหมายในการที่จะล้มการเลือกตั้งเพื่อที่จะนำไปสู่การสถาปนาอำนาจรัฐใหม่นะครับและแน่นอนก็จะให้มีนายกที่เป็นนายกนอกรัฐธรรมนูญหรือที่นปช.เรียกว่านายกเถื่อนนั่นเองนะครับจริงๆแล้วนายกนอกรัฐธรรมนูญหรือว่านายกที่มาโดยไม่ผ่านกระบวนการของรัฐธรรมนูญนั้นก็เคยเกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งในการเมืองไทยนะครับแต่ว่าครั้งนี้กงล้อของประวัติศาสตร์นั้นจะหมุนกลับมาอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะครับนายกนอกรัฐธรรมนูญถ้าจะมาจะทำให้การเมืองไทยนั้นสงบสันติได้แค่ไหนหรือสุดท้ายแล้วจะกลายเป็นการทำสงครามกลางเมืองกันในที่สุดหรือไม่นะครับรายการฟันธงคืนนี้จะมาฟังการวิเคราะห์เรื่องนี้จากอาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐนะครับอาจารย์เป็นอาจารย์ในภาควิชาประวัติศาสตร์ของคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเดี๋ยวพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้าพูดคุยกันครับ หลังจากที่ทางกลุ่มนปช.เองมีการเปิดเผยรายชื่อนายกนอกรัฐธรรมนูญออกมานะครับก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมากเหมือนกันนะครับจริงๆแล้วนายกนอกรัฐธรรมนูญนั้นจะสามารถเกิดขึ้นจริงได้แค่ไหนแล้วเกิดขึ้นมาแล้วจะทำให้การเมืองไทยสงบหรือว่าจะทำให้ความขัดแย้งเพิ่มมากขึ้นนะครับอาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐอาจารย์จากคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจะร่วมกันวิเคราะห์ในประเด็นนี้ในคืนนี้สวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณจอมครับ
ขอบคุณมากที่ร่วมรายการอาจารย์ฮะ
ครับ
อาจารย์ คือถามอย่างนี้ก่อนอาจารย์คิดว่านปช.
มโนภาพไปเองหรือคิดไปเองไหมครับว่ามีขบวนการขององค์กรอิสระทั้งหลายรวมตัวกันที่จะล้มการเลือกตั้งไม่ให้มีการเลือกตั้งสถาปนาอำนาจรัฐใหม่ขึ้นมาแล้วบอกด้วยนะฮะว่าภายในเมษายนนี้ แล้วนำไปสู่การให้มีนายกนอกรัฐธรรมนูญนี่คือการจินตนาการไปเองหรือว่ามันมีข้อเท็จจริงที่มันมีทิศทางเป็นไปในทางนี้
ผมคิดว่าไม่ได้จินตนาการไปเองครับ
ครับ
คือดูจากแนวโน้มทางการเมืองเนี่ยนับตั้งแต่มีการประชุมจากการชุมนุม
ครับ
ของกปปส.ตั้งแต่เดือน พฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ยนะครับเราจะเห็น
ครับ
ถึงขั้นตอนนะฮะที่จะทำลายรัฐบาล หรือที่มาจากการเลือกตั้งและในที่สุดก็ทำลายประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
ผมเข้าใจว่ามันทำมาอย่างเป็นขั้นเป็นตอนตั้งแต่การปิด การเลือกตั้งนะครับโดย
กปปส.
จริงๆมันเริ่มตั้งแต่ก่อนนั้นอีกมันเริ่มตั้งแต่พรรคประชาธิปัตย์ บอยคอตไม่ส่งผู้สมัครลงสมัครรับเลือกตั้ง
อ๋อ ครับ
นะมาจนกระทั่งถึงการปิด รับเลือกตั้งจากนั้นก็ให้คณะกรรมการเลือกตั้งหรือกกต.เนี่ยนะฮะทำหน้าที่ทำให้การเลือกตั้งไม่สมบูรณ์
อืม
จากนั้นก็ให้นักวิชาการคนหนึ่งนะฮะ ชงเรื่องคืออย่างนี้มันต้องชงเรื่องเพราะว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเองก็ตามหรือศาลรัฐธรรมนูญเองก็ตามเนี่ยนะครับ
อืมใช่ครับ ครับ
อยู่ดีๆวินิจฉัยอะไรเองไม่ได้ต้องมีคนชงก็แต่งตัวละครขึ้นมาตัวหนึ่ง
อืม
นะฮะอาจารย์คณะนิติศาสตร์ผู้หนึ่งก็ยอมเป็นตัวละครเนี่ยชงเรื่องให้ผู้ตรวจการผู้ตรวจการก็ชงเรื่องต่อ
ครับ อืม
ให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการเลือกตั้ง
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนะครับกระบวนการทั้งหมดที่ทำเนี่ยนะครับ อาจจะถืออย่างรวมๆว่านอกรัฐธรรมนูญกันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าโดยรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับผู้ตรวจการ รัฐสภาก็ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่นะฮะ
ผู้ตรวจการแผ่นดินใช่ไหมครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่
ครับ
ที่จะนำเสนอ
อืม
ให้วินิจฉัยเรื่องการเลือกตั้ง
ครับ
นะครับนปชไม่ใช่นะครับศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่มีอำนาจหน้าที่อันนี้นะครับไม่มีระบุไว้ในรัฐธรรมนูญแม้แต่มาตราเดียวนะที่ให้อำนาจ
อืม ครับ อืม
นะครับ แก่ศาลรัฐธรรมนูญในการวินิจฉัยพระราชกฤษฎีกา
ครับ
เพราะในทางตรงกันข้ามเนี่ยนะครับ ในรัฐธรรมนูญเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนว่าเมื่อมีการยุบสภาแล้วเนี่ยนะครับ ก็ต้องมีการออกพระราชกฤษฎีกา
ครับ
ให้มีการเลือกตั้งใหม่เนี่ยนะครับดังนั้นในการเลือกตั้ง2 กุมภาพันธ์เนี่ยนะครับไม่มีทางจะถูกโมฆะได้ด้วยอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ไม่มีทางเลยเพราะว่าในรัฐธรรมนูญระบุเวลาไว้เสร็จนะฮะว่าเมื่อยุบสภาแล้วเนี่ย
ครับ
ต้องมีการจัดการเลือกตั้งภายใน60 วันและต้องเป็นหน้าที่ของกกต.ที่ต้องดำเนินการให้สำเร็จลุล่วง
ครับ
บริสุทธิ์ยุติธรรม
กระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยอาจารย์มองว่าไม่ใช่เป็นกระบวนการที่เป็นไปด้วยความบังเอิญแต่มันถูกจัดถูกวางไว้เป็นกระบวนการแล้วล่ะ
นะครับ ถูกวางแล้วครับถูกวางไว้ นั่นไม่ก็พูดตามตรงว่ามันเป็นกระบวนการเบี้ยวฮะ คือมันไม่ตรงไปตรงมา
ครับ
เพราะว่า ถ้าว่ากันตรงไปตรงมาเนี่ยการเลือกตั้งทั่วไปวันที่2 กุมภาพันธ์เนี่ยมันไม่อาจจะถูกโมฆะได้เลยไม่ว่าจะเป็นในทางกฎหมาย
ครับ
หรือในทางเหตุผล มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแต่ว่ากกต.ใช้เหตุผลที่เบี้ยวแล้วก็ตีความอำนาจที่ตัวเองไม่มีนะครับจะเห็นได้ชัดว่า นั้น จริงๆ จะใช้คำว่าคำวินิจฉัยก็ไม่ได้ด้วยซ้ำไป
ครับ
เพราะไม่ได้ออกเป็นคำวินิจฉัยใช่ไหมอาจารย์คุณจอมทราบใช่ไหม
ครับ
ออกเป็นแค่การแถลงข่าวว่ามีการประชุมและมีมติดังนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
ปกติก็เนี่ยนะครั้งก่อนๆมันก็จะเห็นนะว่าโดยทั่วไปก็ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็จะมาออกมานั่งอ่านคำวินิจฉัย
ครับ
แต่ครั้งนี้ก็ไม่มีการมานั่งอ่าน
ครับ
ให้โฆษกเป็นคนแถลงไปเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นโดยขั้นตอนโดยอะไรมันก็แปลกอยู่แล้วนะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับ การเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ย มันโมฆะไม่ได้
ครับ
มันโมฆะไม่ได้ด้วยเหตุผลการเลือกตั้งที่ไม่สมบูรณ์หรือที่ยังไม่เสร็จสิ้นสมบูรณ์ ก็เป็นหน้าที่ของกกต.ที่จะต้องจัดการเลือกตั้งให้สมบูรณ์
ครับ
และจะไปโทษนะว่ารัฐบาลนะ จะทำอย่างนู้นทำอย่างนี้มีความผิดไม่ได้เลยเพราะว่า
ครับ
ตั้งแต่รัฐธรรมนูญฉบับ2540เป็นต้นมาได้ระบุชัดเจนเสมอมาว่าคนที่ทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งทั้งหมดคือกกต.
ครับ
นะเพราะว่าแต่เดิมเนี่ยถ้าคุณจอมย้อนหลังกลับไปคงจำได้นะว่ากระทรวงมหาดไทยเป็นคนจัดการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
คราวนี้เนี่ยเมื่อกระทรวงมหาดไทยเป็นคนจัดเนี่ยมันเกิดความรู้สึกหรือความเข้าใจว่าเดี๋ยวรัฐบาลจะเข้าไปแทรกแซงก็
ครับ
มันไม่เกิดการบริสุทธิ์ยุติธรรม
ฮะ
ก็เลยตั้งกกต.ขึ้นมา งั้นเมื่อมีกกต.มาจัดการเลือกตั้งก็เนี่ยนะ เขาห้ามเลยนะฮะห้ามรัฐบาลเข้าไปยุ่งนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกตั้งนี่จะ การเลือกตั้งที่บกพร่องสมมุติว่ามีจริงเนี่ยนะครับ เป็นความผิดของกกต. 100% จะไม่สามารถจะโทษรัฐบาลได้เลยก็ยิ่งกว่านั้นเนี่ยนะ รัฐบาลผมคิดว่าทำถูกแล้วเพราะไม่ได้มีอำนาจใดๆที่ระบุไว้ว่าจะให้อำนาจรัฐบาลในการออกพระราชกฤษฎีกาซ้อนสองฉบับได้เนี่ย
ครับ ครับ
นะครับ
แต่ตอนนี้เมื่อศาลได้มีการแถลงหรือจะวินิจฉัยหรือไม่อย่างไรก็ถกเถียงกันไปแต่ว่าก็บอกว่าการเลือกตั้ง2
ในการยุบสภาหนเดียวนะครับ อะไรทำนองนี้ครับ
กุมภาพันธ์เป็นการเลือกตั้งที่ขัดรัฐธรรมนูญไปแล้ว
ครับ
ก็เดินหน้าเลือกตั้งต่อก็ว่ากันไปแต่อาจารย์มองว่าแนวทางในการที่จัดการเลือกตั้งต่อนับจากนี้ไปเนี่ยมันจะทำได้ไหมฮะหรือยังคงไปเจอปัญหาอีกแล้ว ไปสู่แนวทางที่จะ เป็นการล้มการเลือกตั้งและจะยังคงมีช่องทางในการที่จะนำไปสู่การมีนายกนอกรัฐธรรมนูญจริงๆ
คือผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยคือความพยายามของเขานั่นแหละฮะ
ครับ
พยายามของเขาที่จะให้มี นายกนอกรัฐธรรมนูญให้ได้เพราะว่าอย่างนี้ฮะเพราะว่า ปัญหาหลักเนี่ยพอ ศาลรัฐธรรมนูญมีวินิจฉัยอย่างนี้คำปัญหาหลักคือจะให้รัฐบาลทำยังไง
ครับ
จะให้รัฐบาลออกพระราชกฤษฎีกาใหม่ ให้มีการเลือกตั้งใหม่ ผมไม่ค่อยแน่ใจนะว่ารัฐบาลเนี่ยนะฮะจะกล้าทำหรือทำได้ นะครับ คราวนี้ใครจะเป็นคนรับผิดชอบนะฮะ
ครับ
คราวนี้กกต.เองเนี่ยนะเขาก็ไม่จัดการเลือกตั้งต่ออยู่แล้ว เขาก็ต้องหาทางที่ทำให้รัฐบาลเนี่ยออก กฤษ
พระกฤษฎีกาครับ
ฎีกาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าสถานการณ์ขณะนี้เนี่ย มันนำมาสู่เดดล็อกทางการเมืองอยู่แล้วโดยตัวมันเองคือคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก่อให้เกิด
ครับ ถ้าอย่างนั้น
ความชะงักงัน
อาจารย์เชื่อว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นได้ไหมครับ นับจากนี้เนี่ย จะมีเลือกตั้งไหมสุดท้าย
ผมคิดว่าท้ายสุดยังไงเนี่ยนะครับผมมองในเชิงยุทธศาสตร์ระยะยาวนะครับยังไงก็ต้องมีเลือกตั้ง
ระยะยาวมี
แต่ว่าคราวนี้เฉพาะหน้าเนี่ยจะแก้ยังไงเนี่ยนะครับ
แต่ยาวคำว่าระยะยาวเนี่ยยาวแค่ไหน
ผมยังนึกไม่ออกผมยังนึกไม่ออกเลยนะคือตอนนี้เนี่ยนะการเมืองศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะได้ทำให้การเมืองไทยเนี่ยนะครับเข้าสู่ภาวะที่มันเดดล็อก
3 เดือน5 เดือน8 เดือน ครับ
แล้วมันไปกันไม่ได้จริงๆมันจะไปกันยังไงฮะคือมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอม
ครับ
สมมุติต้องเล่นนะครับว่ารัฐบาลยอม
ครับ
รัฐบาลยอมออกกฤษฎีกาใหม่ให้มีการเลือกตั้งใหม่ ใครจะรับประกันได้ว่าจะมีใครสักคนหนึ่งไปฟ้องว่ารัฐบาลออกพระกฤษฎีกาซ้อนแล้ว นะซึ่งจะมีผลซึ่งจะทำให้รัฐบาลมีความผิด
ซึ่งรัฐบาลจะไม่ทำอยู่แล้วเพราะว่าพูดมาตลอดถ้าเกิดว่าออกพระราชกฤษฎีกาอีกครั้งหนึ่งก็จะซ้อน
ครับ ก็เป็นพระกฤษฎีกาซ้อน
และก็จะถูกฟ้องกลับอีก
ใช่ครับคราวนี้กกต.ก็จะไม่จัดการเลือกตั้งคือจริงมันต้อง
อันนี้ก็จะ นี่ก็จะเป็นเดดล็อกของการจัดการเลือกตั้ง
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะกกต.ควรจะจัดการเลือกตั้งให้เสร็จ
ครับ
แต่ ก็ทำไม่ได้คราวนี้กกต.เองก็ไม่ได้มีคราวนี้ถ้าจะมีการเลือกตั้งใหม่ กกต.ก็ไม่ได้มีอำนาจในการออกพระ
ใช่ครับ
กฤษฎีกา
ใช่ครับก็ต้องให้นายก
ใช่ไหม ก็ต้องให้นายกเป็นคนออก
ทีนี้นายกรัฐบาลนี้ไม่ออกอยู่แล้วก็กลัว
นายก ก็ไม่กล้าคือมันก็ออกไม่ได้เนี่ยนะครับ
ทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาตรงนี้นะแต่ทีนี้ถ้ามองอีกทฤษฎีหนึ่งมองถึงความพยายามหนึ่งในการที่จะถอดถอนนายกรัฐมนตรีซึ่ง
เพราะฉะนั้น ครับ ครับ
น่าจะเป็นวันที่28 29นะฮะที่ปปช.เตรียมที่จะมีการถอดถอนกรณีจำนำข้าวหรืออะไรเนี่ยฮะอันเนี้ยก็จะเป็นอีกทางหนึ่ง
ครับ
แล้วมันจะนำไปสู่การทำให้ รัฐบาลนี้พ้นไปถึงตรงนั้นเนี่ยการเลือกตั้ง จะทำได้ไหมครับ
คืออย่างนี้ฮะ คือโดยหลักการทั่วไปแล้วเนี่ยประเทศเนี่ยหรือระบบการเมืองเนี่ยมันจะขาดรัฐบาลไม่ได้ เพราะฉะนั้นยังไงก็ตามเนี่ยสมมติว่าปปช.จะทำอย่างนั้นจริงนะวินิจฉัยเนี่ย
ครับ
รัฐบาลก็ยังโดยหลักการรัฐบาลก็ยังต้องรักษาการต่อจนกระทั่งมีรัฐบาลชุดใหม่อยู่ดี
ก็มีรองนายกขึ้นมามีใครต่อใครขึ้นมาหรือแม้กระทั่งมีปลัดกระทรวงขึ้นมาเป็น
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ปลัดกระทรวงคงไม่ได้คงต้องเป็นรองนายกนะฮะ
รองนายกคนใดคนหนึ่งต้องขึ้นมาเป็นแทน
คงต้องอย่างน้อยขึ้นมารักษาการแทนจนกว่าจะมีการตั้งรัฐบาลใหม่
ครับ
คราวนี้รัฐบาลใหม่จะมาได้ยังไงรัฐบาลใหม่เนี่ยมันก็ต้องมาโดยการ ผ่านการเลือกตั้งที่เสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วก็มีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งชนะการเลือกตั้ง
ครับ
คราวนี้มันก็เลยเนี่ยผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันเป็นเดดล็อกที่ไม่รู้ใครจะแก้มันแก้กันไม่ออกนะฮะ
ครับ
มันแก้กันไม่ออกจริงๆนะครับ
ครับทีนี้ถ้าหากว่าทุกอย่างไปทางไหนมันก็ล็อกหมดเนี่ยมันจะนำไปสู่การที่จะมองให้เห็นว่าถึงเวลาที่ต้องมีนายกนอกรัฐธรรมนูญไหมครับถ้าอย่างนั้น
คราวนี้ นายกนอกรัฐธรรมนูญเองมันก็กลายเป็นเดดล็อกอีกแบบหนึ่ง เพราะ ว่าเราก็คุยกันแล้วมันเป็นนายกนอกรัฐธรรมนูญ
ครับ
หมายถึงว่าไม่มีรัฐธรรมนูญมาตราไหนเลยนะครับ นะที่จะสามารถที่จะให้มีนายกคนกลางหรือมีนายกคนนอกที่ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งได้เพราะในรัฐธรรมนูญฉบับในรัฐธรรมนูญได้ระบุเอาไว้เองนะว่า
ครับ
นายกจะต้องมามีที่มาจาก สภาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ครับ
คือต้องเป็นสสนะครับ
ครับ
จะเอาเหตุผลอะไร มาบอกว่า จะไม่ใช้มาตรานี้ค่ะ
อืม
นอกจากจะต้องถ้าไม่ใช้เนี่ยนะมันก็ต้องไม่ใช้กันทั้งฉบับไม่ใช้ก็ไม่ใช้ทั้งฉบับมันก็ต้องก่อการรัฐประหาร
ครับ อาจารย์ครับแต่ว่าการที่มาของนายกนอกรัฐธรรมนูญเราก็เห็นกันอยู่ว่า
ครับ
ทางกลุ่มกปปสหรืออาจจะนักกฎหมายของฝั่งของปปสเองก็บอกว่า มันก็มีบางมาตราที่สามารถที่จะตีความให้เป็นการที่จะนำไปสู่การใช้มาตรา7ได้อย่างเช่นรัฐธรรมนูญมาตรา3อำนาจเป็นของปวงชนชาวไทยในการที่จะเพราะงั้นก็อาจจะพ่วงโยงไปต่อในการที่จะ ให้มีการพระราชทานนายกตามมาตรา7
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับถ้านายกมาจากปวงชนชาวไทยนายกก็ต้องมาจากการเลือกตั้งของประชาชน
ครับ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
การมาจากปวงชนชาวไทยแปลว่าอะไรระบบประชาธิปไตยทั่วโลกนะฮะถ้าจะถือว่าเป็นประเพณีอย่างหนึ่งก็คือหมายความว่านายกมาจากการเลือกตั้ง
ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยนะครับมาตรา3จึงมาไม่ได้
แต่มาตรา7ได้กำหนดไว้ได้ถ้าไม่มีนายกก็อาจจะอาศัยประเพณี
นะครับ มาตรา 7 ประเพณีตามระบบประชาธิปไตย
ตามระบบประชาธิปไตย
เคยมีประเพณีอย่างนี้ด้วยนะฮะที่นายกเนี่ยนะฮะ มาโดยศาลหรือมาโดยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่เคยมีประเพณีทั้งในประเทศไทยและในโลกนะฮะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะเอาประเพณีอะไรมาอ้างนะฮะ
อืม
หรือไม่ทราบนะว่าถ้าจะตะแบงกันขนาดเอาประเพณีเผ่าอินเดียแดงมาอ้างผมก็ไม่ทราบนะ
ครับครับ
แต่มันไม่มีประเพณีอย่างนี้อยู่เลยในประวัติศาสตร์ไทย
ครับนั่นหมายถึงว่ามาตรา7ก็ยังไม่สามารถที่จะให้มีนายกนอกรัฐธรรมนูญได้ใน
นะครับ ไม่ และที่สำคัญก็คือว่าสมมุตินะว่าจะอ้างกันว่ามีวิกฤต แต่ว่ามันไม่มีวิกฤตนะฮะเพราะว่าปัญหาหลักก็คือ ศาลรัฐธรรมนูญเองใช่ไหมเป็นคนวินิจฉัยว่าการชุมนุมของกกปสเนี่ยเป็นการชุมนุมที่สงบสันติ
ครับ
บ้านเมืองก็ไม่ได้มีวิกฤตการณ์ใดๆเมื่อไม่มีวิกฤตการณ์ใดๆเลยเนี่ยนะครับ เขาไม่ยอมรับกันนี้ว่าการชุมนุมของกปปสก่อให้เกิดวิกฤตใช่ไหมครับ
อืม
เมื่อไม่ยอมรับมันก็ไม่มีวิกฤตเมื่อไม่มีวิกฤตเนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถไปยกเว้นการใช้รัฐธรรมนูญ
อืม อืม
มาตราใดมาตราหนึ่งได้
ครับ
นะครับดังนั้นเนี่ย มันไม่ได้ทั้ง ตัวมาตรา7เองก็ไม่ได้ระบุนะฮะ
อืม
อย่าลืมว่าหลักการของการใช้กฎหมายทั่วโลกเนี่ยนะครับการใช้กฎหมายคือหมายถึงว่าจะต้องดำเนินการตามที่กฎหมายบัญญัติไว้
ครับ
กฎหมายไม่ได้บัญญัติไว้เลยว่า นี่เป็นประเพณีที่จะมาซึ่งนายกไม่มีนะครับ
อืม
คือบัตรกฎหมายมาตรา7บอกเพียงแต่ว่า ถ้าหากว่า
ไม่มีนายกรัฐมนตรี
ไม่ใช่ไม่ได้บอกเรื่องนี้ด้วยซ้ำไปบอกว่า
อ่ะ เอาละฮะ
อะไรก็ตามคือคล้ายๆกับว่า
ต้องปฏิบัติตามประเพณีอะไรเงี้ย
คือ ถ้าหากว่าอะไรก็ตามคือ มีขนาดอุดช่องว่าง
ครับ
คือการดำเนินการใดก็ตาม ที่มันไม่เคยมันไม่มีไม่ได้มาอยู่บัญญัติเนี่ยไว้ในรัฐธรรมนูญนี้
อ่า ครับ
ก็คือให้ดำเนินการไปตามประเพณีของระบบประชาธิปไตยแต่เรื่องการที่มาของนายกมันระบุไว้ในรัฐธรรมนูญนี้
อ่า ครับ อืม
ใช่ไหมฮะ
ครับ
เมื่อมันระบุมันจึงไม่มีเหตุผลใดๆที่จะไม่ใช้
อืมครับครับ
ดังนั้นนี่ครับมาตรา 7มาตรา7ก็มาไม่ได้
งั้นถ้า อ่า
ดังนั้นนายกนอกระบบก็มาไม่ได้ครับ
มันจะมาได้ยังไง ครับ
จะมาได้อย่างเดียว
คือ
รัฐประหาร
แต่ทหารก็ยืนยันไม่ทำรัฐประหารอยู่แล้วองค์กรอิสระหรือว่า
แต่การรัฐประหาร มันก็จะเกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือปัญหาคือไม่มีความชอบธรรมเพราะว่าการรัฐประหารเนี่ยนะครับประชาชนก็ไม่รับนานาชาติก็ไม่รับ
ครับ ครับถ้าอย่างนั้นอาจารย์ฮะความพยายามที่จะให้มีนายกนอกรัฐธรรมนูญโดยการใช้องค์กรอิสระที่เป็นกระบวนการทางกฎหมายอันนี้เป้าหมายไปสู่การที่จะทำรัฐประหารโดยกระบวนการนี้นะฮะกระบวนการองค์กรอิสระหรือตุลาการภิวัตน์ก็ว่าไปอันนี้จะได้รับความชอบธรรมไหมครับในที่สุดถ้าสามารถที่จะล้มรัฐบาลนี้ได้แล้วก็มีนายกนอกรัฐธรรมนูญ
ครับ ไม่มีครับ ความชอบธรรมใดๆก็ไม่มีเพราะอย่าลืมนะครับว่า
แต่กระบวนการกฎหมายรองรับอยู่อาจารย์
ไม่รองรับครับเพราะว่าประเทศนี้ปกครองด้วยนิติรัฐนะฮะ
ครับ
ไม่มีกฎหมายอะไรมาตราไหนเลยที่จะทำให้ศาลรัฐธรรมนูญผู้ตรวจการแผ่นดินหรือองค์กรอิสระใดๆตั้งนายกได้ไม่มีครับ ไม่เราอ้างกันว่าวุฒิสมาชิกตั้งนายกได้นะผมถามว่ากฎหมายข้อไหนมาตราไหนบอกมาสิ
ครับ อาจารย์ฮะแต่ถ้าองค์กร
เพราะฉะนั้นนี่ความเป็นนิติรัฐเนี่ยนะมันถูกกำหนดไว้ว่าความนิติรัฐเนี่ยหมายถึงว่าใครจะทำอะไรตามอำเภอใจไม่ได้
ครับ
จะต้องทำตามที่กฎหมายบัญญัติไว้
อืม
ถ้าที่วันนี้ที่มากันถึงวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าตะแบงกฎหมายกันจนสุดขีดแล้วนะครับ
อืม
ถ้าตะแบงกันมากกว่านี้เนี่ยนะ
อืม
มัน
ครับ
ก็คือทำลายระบบนิติรัฐทั้งหมด
ครับ
คราวนี้พอทำลายนิติรัฐทั้งหมดมันก็จะเกิด ปัญหาตามมาคือ มันไม่มีความชอบธรรม
อืม
ความชอบธรรมทั้งหลายจะไม่มีเลยอย่างมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับความชอบธรรมเนี่ยก็โยกคอนมากๆจนกระทั่งไม่มีแล้วคำถามหลักเนี่ยที่ถามกันวันนี้เนี่ยนะครับ คือประชาชนที่มาลงคะแนน20 ล้านเนี่ยนะ
อืม
คุณจะให้เขาโมฆะได้ยังไง
ครับ
นะฮะเขามาลงคะแนนกันแล้วเนี่ยวันที่2 กุมภาพันธ์เนี่ย20 ล้านเนี่ยนะครับใช่ไหม เอาเหตุผลอะไรทำไมคน6 คนตุลาการรัฐธรรมนูญ6 คนเนี่ย
ครับ
จึงมีสิทธิ์และอำนาจไปโมฆะเสียง20 ล้านคนได้
ครับครับ
นี่ก็ก่อให้เกิดปัญหาวิกฤตของความชอบธรรมอยู่แล้ว
ครับ อาจารย์ฮะเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องบอกว่าพยายามที่จะตะแบงไอ้กระบวนการอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ครับ ครับ
สุดท้ายถ้าจินตนาการต่อนะว่าการตะแบงเนี่ยตะแบงจนสำเร็จบรรลุลุล่วงแล้วก็นำมาซึ่งมีการแก้ไขอะไรจนกระทั่งมีนายกนอกรัฐธรรมนูญได้
ครับ
อาจารย์คิดว่าถ้าถึงจุดนั้นได้เนี่ยการเมืองประเทศไทยจะนำไปสู่การที่จะทำให้เกิดการคลี่คลายมาคุยกัน
ไม่มีทางเลยครับ
และไม่มีทางเลยเพราะอะไรฮะ
ไม่มีทางเลยผมกลับคิดว่า ปัญหาหลักก็คือ ผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า
ครับ
พวกกปปส.ศาลรัฐธรรมนูญกกต.และคนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนส่วนข้างน้อยของสังคมนะครับ ถ้าเขาเป็นคนส่วนข้างมากเขาไม่ต้องทำอย่างนี้
ครับ
ถ้าเขามั่นใจว่าเขาเป็นคนส่วนข้างมากเขาก็ปล่อยให้มีการเลือกตั้งก็ชนะแล้ว
อืม
แต่นี่เขารู้ว่าเขาเป็นคนส่วนข้างน้อย
ครับ
เมื่อเขาเป็นคนส่วนข้างน้อยเนี่ยเขาจะทำอะไรที่มันฝืนเจตนาของประชาชนเนี่ยมันจะอยู่ได้ยังไงประชาชน20 ล้านที่มาลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
นะฮะจะมีความรู้สึกยังไง
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้ามาด้วยวิธีการที่ไม่ชอบธรรมอย่างนั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะตะแบงกฎหมายหรือต่อให้รัฐประหารด้วยซ้ำไปเนี่ยนะครับเขาจะจัดการยังไง
ครับ
กับประชาชนอีก20 ล้านคนหรือประชาชนที่ไม่เอาด้วยหรือคนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยคนที่คนเสื้อแดง
อาจารย์แต่ว่า ครับในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาการจัดการกับประชาชนเนี่ยในฝ่ายที่มีอำนาจอยู่ในมือทุกอย่างอำนาจ
ครับ ครับ
อาวุธอำนาจเศรษฐกิจอำนาจอะไรต่างๆที่ครอบคลุมค่อนข้างจะกว้างขวางแบบนี้เนี่ย ก็เชื่อว่าน่าจะควบคุมได้ อาจารย์เชื่อว่าการควบ
ก็คือต้องกวาดล้างปราบปรามไหมฮะ
อือฮะ
คือต้องใช้ repression อย่างรุนแรง
อืม
ต้องกวาดล้างปราบปรามต้องจับอย่างน้อยที่สุดต้องจับ ผู้นำนปชทั้งหมดเข้าคุก
อืม
และครั้งนี้เนี่ยจับพวกจตุพรณัฐวุฒิเนี่ยนะ 3-4 คนอาจจะไม่พอ
ครับ
อาจจะต้องจับไปถึงผู้นำต่างจังหวัดนะครับ
อืม
อีก 20-30 จังหวัด
ครับ
แล้วรู้ไหมว่าแล้วจะรู้ได้ไงว่าแค่นั้นพอจะต้องจับประชาชนอีกเท่าไหร่หรือในสุดแล้วเนี่ยนะจะมีหลักประกันได้ยังไงว่าประชาชนจะไม่จับอาวุธขึ้นสู้
อืม อืมครับ
ถ้าจับอาวุธขึ้นสู้ก็ใช้ความรุนแรงในการปราบ
ครับ
มันก็จะนำมาสู่ความรุนแรงคือสงครามกลางเมือง
อืม ครับ
คราวนี้ พอใช้ความรุนแรงปราบปรามอย่างนั้นเนี่ยนะครับ คุณจอมคงพอนึกออกนะว่ามันจะขัดกับภาพที่เขาพยายามสร้าง
อืม
หรือพูดตรงๆว่ารัฐบาลคนดีจะกลายเป็นรัฐบาลคนชั่ว
อืม
เพราะมันอยู่ไม่ได้ไงฮะคือในที่สุดคุณก็ต้องปราบปรามในที่สุดเขาเนี่ยนะมันก็จะย้ำรอยรัฐบาลอภิสิทธิ์
อืม
คือคนดีไม่ว่าจะเป็นคุณภากรเป็นใครก็ตาม
อืม
ในที่สุดจะกลายเป็นนายกรัฐมนตรีมือเปื้อนเลือด
อืม
เพราะต้องฆ่าประชาชนถึงอยู่ได้
ครับ ครับ
เราจะเอากันอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยนะผมเรียนคุณจอมว่าอย่างนี้นะครับ
ครับ
ระบบประชาธิปไตยเนี่ยนะครับที่ใช้กันตั้งหลายในโลกเนี่ยนะครับ มันเป็นระบบที่แก้ไขความขัดแย้งได้ดีที่สุด
ครับ
ระบบประชาธิปไตยเนี่ยไม่เคยบอกเลยนะครับว่าให้คนคิดเหมือนกัน
อืม
คนคิดในทางตรงข้ามสิ่งที่เราเรียกว่าประชาธิปไตย
ครับ
คือระบบที่ยอมรับให้คนคิดต่างกันได้
ครับ
แต่มันมีวิธีการตัดสินยังไงฮะประชาธิปไตยบอกว่าก็ตัดสินโดยเสียงข้างมากไง
ครับ
ก็ใครประชาชนคิดอย่างไหนมากกว่าก็เอาแบบนั้น
ครับ
แต่มันมีกรอบเวลา
อืม
4 ปีเท่านั้นนะครับ
ครับ
อีก4 ปีข้างหน้าผมไม่รู้นะ
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือการแก้แบบประชาธิปไตยไงฮะ
ครับ
และมันพิสูจน์กันมาแล้วทั่วโลกว่าวิธีการแก้อย่างนี้ล่ะมันนำมาซึ่งเสถียรภาพและความมั่นคงที่สุดอเมริกาก็ถึงต้องเลือก
อืมครับ
ตั้งทุก4 ปี
แต่ปัญหาที่สำคัญก็คือชนชั้นนำในประเทศไทยเนี่ยยังไม่
ครับ ไม่ตื่นตัวยังไม่ตื่นตัวครับ
ยอมรับ ในความเป็นประชาธิปไตยไงฮะ
ไม่ผมเรียกว่าไม่ตื่นตัวดีกว่าฮะ
เหรอฮะ
ยังไม่ตื่นตัวในประชาธิปไตย
เหตุผลที่ไม่ตื่นตัวเขาตื่นตัวแล้วแต่เหตุผลที่หรือไม่ตื่นเนี่ย
ไม่ตื่นฮะ เขาไม่ตื่นเพราะว่าเขาไม่เคยคิดจะแก้ปัญหาแบบประชาธิปไตยไงฮะ
ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ไอการที่ปฏิเสธนโยบายของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ปฏิเสธทักษิณปฏิเสธอะไรเนี่ยนะผมยืนยันเลยนะว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ นะก็ผมเองเนี่ยผมนะ
ครับ
ผมแม้ว่าผมจะเป็นคนเสื้อแดงอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่ผมก็ไม่ได้เห็นด้วยกับนโยบายยิ่งลักษณ์ไปทุกเรื่อง
อืม ครับ อ่าใช่ครับ
และ
เพราะเราตัดสินกันได้ที่
ใช่ครับที่เลือกตั้งคราวนี้
เลือกตั้ง ครับ
ในทุกประเทศไม่มีใครเป็นอย่างนั้นนะฮะรัฐบาลโอบามาก็มีคนไม่ชอบรัฐบาลบุชเขาก็มีคนไม่ชอบ
ครับ
แต่ไม่มีใครเขาทำกันแบบในไทย
อืมครับ
เพราะมันมีกรอบเวลาอยู่แล้วก็คอยอีก4 ปีสิฮะ
ครับครับ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นนี่เพราะนี่มันเป็นกระบวนการที่เป็นกติกาที่กำหนดไว้แล้วล่วงหน้านะครับ
ครับ ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดว่ามีนายกนอกรัฐธรรมนูญก็ทางตัน มีทางไหนครับที่จะมองแล้วว่ามันน่าจะคลี่คลายสถานการณ์ได้
ถ้าถามผมนะผมคิดว่ามีทางเดียวคือ กลับมาสู่กระบวนการประชาธิปไตยอันถูกต้องกลับมาสู่การนิติรัฐกลับมาสู่การใช้กฎหมายปกติ
จากการเลือกตั้ง ครับ
นะแล้วคุณก็ ผมไม่คิดว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์หรือรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจะอยู่ค้ำฟ้า
อืม
นะเพียงแต่คุณรอเวลาสิ
อืม
แล้วถ้าคุณคิดว่านโยบายเขาไม่ถูกเนี่ยนะครับคุณต้องมั่นใจว่าประชาชนเห็นได้คุณโฆษณาในหมู่ประชาชนสิ และถ้าประชาชนส่วนใหญ่ไม่เห็นด้วยเนี่ยนะครับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็พังเอง
อืม
แต่ถ้าคุณไปฝืนใจเขาเนี่ยนะครับ
อืมอืม
ในที่สุดมันก็จะนำมาสู่วิกฤต
อืม
ผมคิดว่าปัญหาที่มันเกิดวิกฤตทุกวันนี้เนี่ยนะ ก็เพราะชนชั้นนำพยายามจะฝืนใจประชาชน
อืม
ชนชั้นนำไม่รู้จักคอยนะฮะถ้าหากว่าถ้าชนชั้นนำรู้แล้วนะว่าประชาชนนิยมพรรคเพื่อไทยนิยมยิ่งลักษณ์
ครับ อืม
ก็คุณต้องปล่อยก็4 ปี
ครับ
แล้วก็จากนั้นนี่ก็อย่างที่บอกนะถ้าคุณคิดว่าเรื่องจำนำข้าวไม่ถูกเรื่องอะไร สมมุติว่าเรื่อง
2 ล้านล้านอ่ะ
2 ล้านล้านไม่ถูกคุณก็โฆษณาในหมู่ประชาชน
ครับ ใช่ อืม
อีก4 ปีเนี่ยคุณต้องเชื่อว่าประชาชนเห็นได้
ครับ
นะฮะ
อืม
ผมคิดว่าพูดตามตรงนะผมคิดว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยพลาดตรงนี้
อืม
จริงๆการนิรโทษกรรมก็ตาม
ครับ
สมมตินโยบายจำนำข้าวก็ตามเนี่ยนะครับถ้าคุณเห็นชัดว่าเป็นจุดอ่อนนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มที่ดีของความตกต่ำของพรรคเพื่อไทย
อืม อืมครับ
ถ้าคุณทำงานให้เป็นระบบ
อืม
นะฮะแล้วคุณ ใช้โฆษณา ในหมู่ประชาชนอย่างดีพอแล้วก็ในหมายของผมนะฮะ
อืมครับ อืม
เปลี่ยนหัวหน้าพรรคสาวคนหัวที่ภาพดีเนี่ยนะ
อืม ครับ
ที่มือไม่เปื้อนเลือดเนี่ยมาเป็นแทน
ครับประชาธิปัตย์ก็ชนะการเลือกตั้งได้
แล้ว มีโอกาส
ครับ
ผมคิดว่ามีโอกาสเลยนะแล้วก็
อืม
ถ้าคุณบอกว่านโยบายเพื่อไทยไม่ดีนะฮะ
อืม
คุณก็เสนอนโยบายใหม่ที่ดีกว่า
อืมครับ
แล้วคุณนี่นะฮะมีผู้ตามตรงคุณก็มีชนชั้นนำหนุนกันตึมอย่างนี้อยู่เนี่ยนะ
อืมอืมครับ
คุณทำยังไงก็
อืมเราก็
คุณหาทางทำยังไงก็ได้
ครับ
ให้ได้ใจประชาชนก็จบแค่นั้นเอง
อ่าครับครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจินตนาการไปแล้วคือเราคาดหวังแต่มันก็ยังไม่ไปถึงฝันสักทีนะฮะในเรื่องของการเมืองไทย
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ยังยืนยันตรงนี้ว่า
แต่ว่า <laughs> ครับ
กลับมาสู่กติกาปกติกติกานี้เขาเข้าข้างล่วงหน้ากันแล้วอย่างนี้นะครับคุณไปละเมิดกติกาเอง
ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวการในการละเมิดกติกานี่เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องครับ
ครับ อืมครับ
ครับ
คงต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดทีเดียวในส่วนของการเมืองไทยนะครับขอบคุณมากอาจารย์ที่มาร่วมรายการนะครับขอบคุณครับ
นะครับ ครับโอเคครับยินดีขอบคุณคุณจอมครับครับ
สวัสดีครับ
ครับ
เอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงสำหรับคืนนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมอาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ